สบายดีป่าลุงไหม
สวัสดีป่าลุง
เฮากำลังสิไปไส
สิเมือบ้าน
กำลังไปส่ง
เมือเฮ็ดบัตร
เมือแล้วบักหำสิบ่ลืมบ่ว่าอยากมา
มา
ฮะ
มา
บักหำสิบ่ลืมติลูก เมือแล้วเพิ่นสิบ่ลืมว่าตัวเองอยากมา เจ้าบ่จัก เจ้าว่าสิลืม เจ้าบ่จัก
บ่ลืม
บ่ลืมบ่ บ่ลืมแน่บ่
เออ
อย่าลืมเด้อว่าเจ้าของอยากมาเด้อ
เออ
เมือเฮ็ดบัตรแล้วแล้วมาเด้อลูกเด้อ
เออ
สิปะสองมื้อซะบ่นี่ เกาหัว หัวบ่ ยายเงิงบ่เป็นห่วงพี่น้องเอ้ย ไปห่อข้าวปั้นเฮา ว่ามาเหงานี่ให้น้องอี
เขาบอกว่าอะไรนะ ยังเอาหลาน
เอาว่านะ ยังเอาบ่ แล้วยันมันหิว เบิ่งเอา ความแม่เงิงเป็นห่วงหยัง
เงิน 200,000
ให้ 200,000 แม่ให้ซื้อกินมานำทาง ฮึบ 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 เออ ไปแล้ว กดหับที่หับ กดหับตัวสีเขียวน่ะ สีเขียว <laughs> มาส่งฮอดแล้วพี่น้อง เออ อาหารมันซื้อกินมานำทาง เงินอีแม่แน่ เงินข่อยแน่ บ่ สิเจ้าสิมาอยู่เกี่ยวข้าวนะ จังหน่อยมันก็สุกแหล้ว ห้ามเด้อเด้อ เมือละห้าม ห้ามบล็อกเฟซข่อยเด้อเด้อ เออ <laughs> เออ จะโทรหาบักอีได้
เอาโทรศัพท์กี้โทรบ่ได้บ่
มันให้อัปเดต ให้อัพหยัง ข่อยเฮ็ด เมื่อยแต่เฮ็ด นอนเฮ็ดกับมัน เดี๋ยวมันบ่ได้ก็เลยอย่าซะว่า เขาถ่าอยู่พุ้นบ่ได้นะ เฮ็ดบัตรให้มันเด้อเด้อ
เบิ่งงบก่อนแม่ จะงบจะมีบ่
เออ อีน้อยไปซื้อบัตรเติมเงินให้แม่นะ เงินกูเบิดกู
เป็นหยังก่อน
น้อยท่ามันไปจักทางเงินท่าละลัก 35 ให้มือก่อนค่ะ บ่มือ
โอ้
ถ้าบ่เป็นใช้เงินมัน
โอ้ แม่นแล้ว บ่เป็นใช้เงิน จังไหนเขาเอาซองบัตร จังไหนเขาก็เอาร้อยละ 50 ให้ เอาดีได้คันผู้บ่จักนะ
ตอนนี้เปิดแล้วเงิน มันยังโมโหอยู่70
ป้าพ้นสิมาแล้วพอ เดี๋ยวไป
บอกว่า ลงมือก่อนบ่ที่เอาขึ้นรถบ่ทากู ดูว่าทุนแล้วนั่น
ยายเงิงจังมาหาอยู่สองรอบสามรอบ อยู่แม่
ให้
โอ้ย
ให้ตลอดแน่เนาะ
ชีวิตจิตใจเราคือการหาย
ไปเก็บเนาะให้ได้ละ
ไป ไปเก็บเครื่องให้แซงก็ไปหายน้ำเครื่องแซงอ้าวอ่ะเอาไปว่ะ
ใช้เทวดาแล้ว
เออ
มันจะไปละตามตาแล้วนะ เดี๋ยวไปหา
รถจังโมงสิกลับขึ้นพุ่นนี่
ไอ้น้อยก็ต้องงานละรถมา แล้ว บอกรถคันดามากอะอย่าไปเด้อท้ายนี่โทรหาเออ โทษมานั่งก่อนมันบ่มามันบ่ได้นอน มาหน้ามานะ
ฮะ
เครื่อง
เจอลูกไผ่เพิ่น
เอาอ้ายกับใส่ห้าง
น่าเครื่องมึงอีเบิดซำนั่นแหละ
ยามาเนาะ
บ่ได้เอาให้หลาย
ฉันมันมาเนาะ
เออ
เออมันเองยังได้มา ก็เขา
อ๋อยางแตก
เรื่องของเรา
ฮะ เฮามาส่งทุกคน เออขอบใจหลายๆอ้าย
บายบาย
แม่เอาเงินให้เนาะ300,000บ่
ใช่เลยนะ ไปแล้วมึงนี่ ชากันพ่อทูบ่
เลิกโอ้โหขอโทษ
อย่าให้ตามเลยจะมือตัวมือ บ่
อันนี้เราเบี้ยจะสัญญา มา
เอ๊ะ
มันยากเอง
หน้าเราตามตุ่ม ข้าวช้องแล้วนะนำถือเนาะ
หืมอืม
เมื่อเดือนนี้
<coughs> มันอวยก้มเลยเด้
เมื่อเดือนนี้ได้เกมนะเนาะ
อืม มันได้เสียงรถตีดๆมาเลยนะ
เดี๋ยวบอกดูนี่
แม่นนะหัน ฮะทางนี้
เชื้อรถเขาไหลงัว
พูด อันนี้ว่าซื้อโชคไว้บางอีวันน้อยๆว่ะ คนถึงง่ายมาก น้อยกว่าละ
สาม ไปใช่ล่ะไปเบิ่งรถแล้วบ่ อยากเมื่อแห้งวะไปยืนช่องรถอยู่ ไปยืนช่องรถช่องล่างอยู่
เนี่ย หลังรถได้อะไร
ระวังเขาใส่ขี่เด้อ เป็นผู้อยากเมื่อแห้งนะ
ไป
เห็นแล้วบอก เห็นแล้วบอกรถอ่ะ
ร้อยตาได้ร้อยได้
รถได้รถรถรถระบาด
ว่ามันมาแล้วมันมามาเอารถมาโอ้ยมันมาเลย มันถือมานี่ โอ้จะถือผ้าพันเดินปีเกินมันยังก็ไม่รู้
ไป
อีน้อยจะมานะพะละ กูไปบ้างนะละ ปีจะมานะ
อยากเมื่อแห้งเลย ว่า ฮะ โอ้ย บักเขียวแมง เอายาจะให้กับบ่เศร้า
โอ้มันก็ถ่ายเอามืดกว่า
เนาะ แนวมันน่ะเนาะ
เออมันถ่ายเอามืดแล้ว
เจ้าน่ะไปกุมเอายาใส่ไปซื้อยาหลอดละแสนนะมาใส่ให้ก็เหมือนเดิม
มันถ่ายแล้วเนาะ
ใจจะขาดเด้
ถ่ายแค่โคกแค่โคกหรือมืดแล้วเนาะ ไป แล้วเนาะ ที่ให้พร้อมแล้ว ที่ตัวนั้นให้ที่ตัวนี้ให้แล้วเนี่ย
สไตล์แล้วนั่นน่ะ
พอเขาไปให้ตื่นแน่เนาะ
อืมเราว่าอยากให้ซุเจ้าเขาไปนอนเราว่าถามเอื้อยเบิ่งให้เด้อ เฮาก็เลยว่า
เด็ก
เขาก็สิยากเขามีเวียกเขาแล้วได้ยินว่าเรามีเวียกว่า มันมีหมู่มานำบ่จักเขาว่า
มีหลายน้อยมา มันบ่จักเงินบ่จักพี่ช้างอีนั่นน่ะ
ให้โทรมา
ไอ้โทรศัพท์เจ้า
เปล่า
น่ะ รถตู้
เด้ VIP ไปโลดนี่
ยังเอาไปเห็นแล้ว
หาเด้น่ะ
แม่
เห็นแล้วได้เขาก็กลับคืนมาแล้วฮะ
บ่ให้เอานี่ไปป้าไปป้านี่พอไปเพื่อกระตกกระท้ายนี่
ที่ยังไงเลย
เฮ้ยลี่ เจ้าก็ยังแฉบักอีกลับมาอยู่นำเฮาอยู่ ถามอลีถามจริงๆจังๆแบบกลับมาเล่นแน่
มันจะมาแล้วก็มานะ ปัดทิศเมตรกันนั่งคุย
เจ้าอย่ากีดอย่าควงมันไหน
พอในไหนก็ได้ได้เขาได้
เออ บ่ให้กีดให้ควงได้บ่แม่นลูกสิมาแล้วอย่าไปลูกจั่งซี้เจ้าอย่าเว้าแนวนั้นได้
ไปกะลิง โอ้ยไผว้าวเด้
เออ
หมูกะเลงน้ำเดียว
ให้มันมามันใหญ่มันรู้จักความแล้วมันมามันก็เมื่อเมื่อมันก็มานับมื้อแล้วบัดนี้เอาไปมามีลูกมีเมียเฮาบ่มาใกล้เด้อเบิ่งเด้อ
ถ้ามันมาได้ไปได้ให้สบายแล้วมันจะปากกันไป
เออมีแต่เขากลับมาอยู่
บอกว่ามาแน่
บ่ หายแล้ว กูเรียบหลังเลย
เอาคือเจ้าบีบแกบีดนี่
แกพี่ไปชีวิต
ที่ถ้าก็จะขึ้นรถคันนะคันนี้คันนี้อีกนะ ว่าแต่ห้ามือว่าแต่มือขึ้นทะละไปละ
แม่นบ่แม่นเขากลับมาเอาแล้วบ่ แต่เขาไปโง่อยู่หนทางตัวพุ
เป็นรถไถนั่นที่มารับ แม่น แม่น รถเกี่ยวเขา
โตนะจะนำมาให้ยังหมายนะ ที่นี่เดี๋ยวจะกินปลาไม่โอ้
<coughs> มันมาแล้วให้มันมามันเมื่อแล้วก็ให้มันเมื่อก็บ่ได้ว่าหยังดอก
น้ำจางรถเลย
อันที่ไห้ที่ฮ้องน่ะบ่แม่นหยังดอกย้านอีแม่เลาไห้เลาฮ้องเลาย้านซุเจ้าน่ะบ่เอากลับมาให้เลา เลาก็เลี้ยงเฮ้ยย้านซุเจ้านั่นเมื่อน่ะย้านซุเจ้าบ่ให้มันมา
เออ อืม
เลาก็แพงของเลาเฮ้ย
โอ้ยพอไปแม่แม่นะนะ
อืมเลาคิดว่าแบบย้านซุเจ้าแบบ ไปแซงไก่เคียมไปคนละทางแล้วย้านซุเจ้าบ่เอาบักอีมาให้ย้านซุเจ้าเฮ็ดคิดเป็นเรื่องเดียวกัน
ย่าเขาแล้วนะเลิกเขาอะนะ
เอออันนั้นน่ะเรื่องของเขา บักอีก็เรื่องของซุเรา
โมมี่เขาย่าเขา
เบิ่งก่อน
อืม
เขาไปพูดน้ำเขาได้
มีแต่บักอีน้อยน่ะให้มันมาคือเก่าหั้นแหล้วมันอยากมาอยากเมือก็มา หั้นเด้เขาลบมาแล้วอีแอบ ว้าย
ทั้งไง
มันมาโอหังปะลังปะเล่อแท้ เออ คันเอากระเป๋าออกไปตั้งนั่นน่ะ เขาสิเห็นอยู่ ได้ในขี่คันนี้ไปโลดอี โตเอ้ย ไหลควาย
แทรกเตอร์
เสียงมานะ อู้ จะเป็นดังเนาะ บิก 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 บิก
แต่ว่าแต่บางทีค่อยนี่กับบัดได้มา มันก็มา
เออ เจ้าก็มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่นะ ว่าสิโทรเอาดอก โทร ข้อยบ่ได้เมือดอกเด้อนางซุยเอ้ย พอแห้งอะเนาะ
ใช่แล้วไงอะ
ก็บ่ได้เมือเด้อนางซุยเอ้ย ข้อยคาเบรกแล้ว บักอีก็บ่ได้เมือดอก ข้อยบ่ให้มันเมือแล้วบัดนี้
เอาบักอีเถอะ
โธ่
มันจะมา มันทุ่มจะมา
แม่น
จะมันมีรถ มันเข้ามาแล้วบักอี ก็คอยเราไปบ้านเขา
<coughs> ผู้เด้ผู้ ไปกินถาไว้ผู้ เขาจุ่มกันจ้ะผู้ เขากินหยังอะนะ ไปนะแม่ ตะลี ผู้ เขาไปกินนำเขาถาซ้ำในมื้อ
เขาเรียกไทยบ่
เขาเส้นบ่
จักมันก่อน
เย่เส้น
โอ้ย ย่านแต่มันค่ำเด้ เพื่อรถสิมา เจ้าเอ้ย VIP เมื่อกี้นี่ไปกายปิดโลด ตอนยังนั่งถ่ารถพี่น้องเอ้ย อีน้อยยังบ่ทันได้เมือ นั่งถ่าพ่อวอมแพ่แวมอยู่
ออกมาลาดท่านบ่
ทันเหรอ
ขี่รถไถมา
จ้า สองคัน ลงคำบุญนี่นะจังหวะ
อืม
มาได้ต้องได้
มันเปิดอยู่บ่คำครับ
เขาเป็นแล้ว
ค่ำเขาก็เปิดบ่
เขาเป็นดีเด้ มันหลายคน แข่งได้กลางคืน คันละจ้า 30 คัน
โอ้ เจ้าสิขี่รถพระราชเมือจำไปขึ้น คือว่า
ขี่รถเมล์แล้วก็มาเขามารับอะเด้ มาทางฟาร์มไปแก่ๆ อันเด้
ไผมาลัดจุจ้ะ
มากอง
อืม
โคเบบัก เนี่ยยาว
โอ้
หัวอยู่ข้างล่างนะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอโทษเด้อ จังได๋ไอ จังได๋ไอ เบิ่งคลิปสิบ่จบซะบ่จัก คอมันแห้งเว้ย รถบ่ได้อีหลีจ้ะพี่น้อง เฮาสิบ่ได้อยู่ถ่าจ้ะ ได้เอื้อ เฮาสิเมือเด้อ เมือก็ได้ล่ะ
เออ
ไปก่อนไหม
บายบายพี่น้องแน่ เออ เจอกันใหม่ EP จักเดือน
ประมาณ
10 มื้อ
<laughs> 10 มื้อเลยมันยก
10 มื้อบ่
10 มื้อ 10 เดือน
10 มื้อหรือ 10 เดือน ฮะ
บัตรออก
บัตรออก
บัตรออก เออ โอเค เจอกัน เมือแล้วให้แม่ไปเฮ็ดแล้วเด้อ เจ้าบ่ได้ตั๋วข่อยว่าสิเฮ็ดบัตรให้มันนี่
บ่โทษนะ
เออ
ถ้าโตเมือแล้ว ขี่รถใหญ่มาแล้ว
ใช้หลายคนเนาะ
นั่งขี้ดินเลย สาดเด้อ
โอ้ย
เออ ค่อยมาเอ็ดนะ แต่ละเธอใช้เขากับเอ็ดเธอ เขาบ่ได้ตามเพลงเขาแหละ
<laughs>
ตัวใดไอ้
เมือก็ได้หำ
บ๊ายบาย
กลับมาก็บ่เห็นเลย สิเจ้าไปแล้วเด้ซั่นน่ะ
รถของแขกไปนั่งได้มา
แม่มีแต่แพ็ค
จ้ะ ตีแกเอ้ย
กระเป๋าตังค์ของหมอกนะพี่น้อง ส่ำนี้แหละพี่น้อง เมือก่อน เออ ไปเมือ ส่งจนวินาทีสุดท้ายขึ้นรถ นี่แหละพี่น้อง เมือก่อน บัดนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ